สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ที่รักทุกคนครับ ผมในนามคณบดีคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รู้สึกยินดีและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2568 ในวันนี้นะครับในฐานะที่พวกเราเป็นกันเกราช่อที่ 38 และสำเภาฟ้าลำที่ 28 พวกเราทุกคนนะครับคือความหวังและก็เป็นพลังใหม่ของมหาวิทยาลัย และก็สังคมไทยในอนาคต คณะบริหารศาสตร์ของเรานะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ไม่ใช่เพียงแค่ การให้ความรู้ในเชิงทฤษฎีเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างคน ให้เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น และที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่มีคุณธรรม และก็เข้าใจบริบทของสังคมอย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลาที่พวกเราทุกคนอยู่ที่ในรั้วของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับ ขอให้เราใช้โอกาส ทุกเวลาให้เกิดความคุ้มค่า สะสมทั้งความรู้ ทักษะและประสบการณ์ พร้อมทั้งการสร้างเครือข่าย มิตรภาพที่จะติดตัวไปกับพวกเราตลอดชีวิต คณาจารย์ บุคลากร และก็รุ่นพี่พวกเราทุกคนนะครับ พร้อมที่จะเคียงข้างในการที่จะเดินอยู่บนถนนวิชาการแห่งนี้ ขอแสดงความยินดีนะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง และขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนสู่ครอบครัวบริหารศาสตร์ และก็ขอให้ทุกคนเติบโตอย่างสง่างาม ดั่งกันเกราและแล่นไกลอย่างมั่นคง ดั่งสำเภาฟ้า ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่ครอบครัวบริหารศาสตร์ทุกคนครับ
สวัสดีครับน้องๆกันเกราช่อที่ 38 และสำเภาฟ้ารุ่นที่ 28 ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสีฟ้าแห่งนี้ เชื่อว่าน้องๆทุกคนครับที่เลือกสถาบันแห่งนี้ เราจะได้รับทั้งความรู้ ความอบอุ่น และความรักที่อาจารย์และเพื่อนๆ พี่ๆ ที่จะมอบให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ขอให้น้องๆมีความสุขในการใช้ชีวิตกับการเป็นนักศึกษาที่มหาลัยแห่งนี้ตลอด 4 ปี และเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในอีก 4 ปีข้างหน้า ด้วยความสุขและความรู้ที่เรามอบให้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกๆทุกคน วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของการก้าวเข้ามาสู่รั้วของคณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้พวกเรากล้าลองผิดลองถูก กล้าที่จะตั้งคำถาม กล้าที่จะค้นหาตนเองค่ะ บริหารศาสตร์ม.อุบลนะคะ
ครับ สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ทุกคน อาจารย์ก็รู้สึกยินดีและดีใจมากๆที่พวกเราได้มาเรียนที่คณะบริหารศาสตร์ด้วยกัน ตอนนี้ ก็เป็นเปลี่ยนจากมัธยมปลายมาสู่มหาวิทยาลัย รูปแบบการเรียนการสอนนะ เราจะต้องมีความมุ่งมั่นมากขึ้น มีความพยายามมากขึ้นนะครับ แล้วในเรื่องการเรียนขอให้ เข้าเรียนแล้วก็ ตั้งใจทำงานตามที่อาจารย์มอบหมาย ให้เรียนแบบผู้ใหญ่ครับ ในส่วนของอาจารย์ก็ยินดีให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักศึกษาทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่รั้วคณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันนี้เป็นก้าวแรกเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ การเติบโต และการค้นพบศักยภาพของตัวเอง คณะบริหารศาสตร์เราพร้อม ที่จะพัฒนานักศึกษาสร้างบัณฑิตที่คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาสถานการณ์ในการเปลี่ยนแปลงได้ทันเวลา เรามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาพัฒนาการเรียนทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร คณาจารย์และบุคลากรทุกท่าน มีความยินดีและภูมิใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการก้าวแรกของนักศึกษาทุกคนในวันนี้
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วบริหารศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วนะคะก้าวนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในชีวิตของพวกเราอีกก้าวหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้ทักษะทางวิชาชีพ แล้วก็ทักษะการใช้ชีวิตนะคะ การอยู่ร่วมกับคนอื่น อาจารย์อยากให้ 4 ปีนี้นะคะ เรามี อิสระทางความคิด อิสระทางการกระทำแล้วก็เป็นตัวของตัวเองในทางที่ถูกต้องนะคะ ขอให้ทุกคนอุ่นใจนะคะว่า คณะบริหารศาสตร์ของเราเนี่ยเราได้จัดเตรียมทั้งหลักสูตร ทั้งคณาจารย์ ทั้งสิ่งสนับสนุนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยก้าวเข้าสู่โลกข้างนอกนะคะ ได้อย่างเต็มภาคภูมินะคะ อาจารย์อยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขกับการเรียนนะคะ
ยินดีต้อนรับลูกๆสำเภาฟ้ารุ่นที่ 28 ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีความปลาบปลื้มปิติ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีพลังที่สร้างสรรค์ในการเรียนรู้และมีความสุข และหวังว่าเราจะได้พบกันในอีก 4 ปีข้างหน้าในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าสู่ร่มรั้วคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ หวังว่านักศึกษาทุกคนนะครับ จะขยันตั้งใจนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตที่นี่ให้อย่างคุ้มค่า และสามารถที่จะจบการศึกษาไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับ เป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศไทยต่อไป
ยินดีต้อนรับลูกๆสู่บ้านบริหารศาสตร์ทุกคนครับ